สวัสดีครับผม HOBBITDAY วันนี้นะครับผมเป็นทริปปีใหม่ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเขาใหญ่ เราจะไปเที่ยวเขาใหญ่กันครับผมสามวันสองคืนเดี๋ยวเราจะทยอยทำคลิปมาเป็นทีละ อี พี วันละคลิปวันละคลิปเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินทางไปเขาใหญ่กันไปเลย
สมาชิกในคลิปวันนี้ เมย์ค่ะ
เออใช่
เดียค่ะ
ต้องฝากช่องบ้าง
เป็นทางป่ะ
ฝากช่องไหมคะ พี่โอ๊ตค่ะ
<laughs> วันนี้เรามีสมาชิกไปด้วยครับผม อีกสองคน เราต้องฝากชีวิตไว้กับเขา
ไม่รู้ใครฝากใคร
เออ ไม่รู้ใครฝากใครแล้ววันเนี้ย
อะไร
ไม่
ไปเจอกันที่เขาใหญ่เลยจ้า ตอนนี้เราก็มาถึง เข้าคลิปพอดีเลยค่ะ
เรากำลังเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วครับผมกำลังถึงจุดตรวจ
ไปเถอะค่อยไปใส่เสียงเอา
การขึ้นเขาใหญ่จะมีข้อห้ามด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อนะครับผมในการขึ้นอุทยานนะครับผม หนึ่ง คือจะไม่ทิ้งขยะ สอง คือจะไม่ขับรถเร็วในขณะที่อยู่บนอุทยานนะครับผม สาม คือจะไม่ให้อาหารสัตว์นะครับผมไม่ว่าช้างหรือลิงก็ตามนะครับ สี่ คือจะไม่ส่งเสียงดัง ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมการมาเที่ยวเขาใหญ่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของพวกเราทั้งสี่คนนะครับผมจึงทำให้พวกเราตื่นเต้นกับการเที่ยวครั้งนี้มากนะครับผมอากาศตอนที่เราไปครับผมแดดค่อนข้างแรงครับแต่ว่าลมก็เย็นเหมือนกันครับผมทำให้ไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่ บางทีการที่เราเจอความวุ่นวายและมลพิษในเมืองมาทั้งปีครับผมการที่ได้มาชาร์จแบตแบบนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีและโอเคมากๆเลยครับ
เราอยู่กันในอุทยานแห่งชาตินะครับผม อากาศเย็นดีสบายใจสบายกาย แล้วก็เตรียมถ่ายรูป ที่ที่แรกที่เราจะไปคือ อ่างเก็บน้ำสายสอน ใช่ไหมอ่างเก็บน้ำสายสอน แล้วก็จะไปต่อคาเฟ่อะไรนะ
อี แอล Cafe
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้เข้าหรือเปล่า
ต้องดูคน เพราะช่วงนี้อย่างว่าแหละครับ โอไมครอนมา คนป่วยเยอะ อากาศเย็นอยู่ครับ ลมพัด สบาย โอโซน ดีๆ หายใจได้เต็มปอด ใช่ไหม
ใช่
หายใจได้เต็มปอด หนีจากเมืองกรุง พี เอ็ม เยอะๆ มาที่นี่ก็โอเคครับ ใกล้ๆ ไม่ไกลมาก ลั่นชัตเตอร์กันเสร็จแล้วครับผมเรากำลังจะไปกันต่อ อ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับ อากาศเย็นอยู่นะวันนี้ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับผมอากาศเย็นสดชื่น ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับผม ไปกันเลย ถึงแล้วครับทุกคน ที่แรกของเราอ่างเก็บน้ำสายสอน เรามาถึงแลนด์มาร์คที่ทุกคนกำลังคิดกันครับผม ไปถ่ายรูปริม อ่างเก็บน้ำคู่กับตอไม้แล้วก็ทุ่งหญ้า แดดแรงครับผมแต่ลมเย็น ลมเย็นอากาศดีดี เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันครับ นะครับเราต้องไปถ่ายรูป ตอไม้จะอยู่ตรงนู้น เราต่อคิวกันตรงนู้น คนก็พอมีครับผมแต่ว่าไม่ค่อยเยอะมาก อากาศกำลังดี ร้อนแต่อากาศเย็นเออ อากาศดีนะเว้ยเหรอ
เอออากาศดี
คือดีเลยอ่ะ สองคนนั้นเขาเดินนำไป นู่นแล้วครับ เดินไม่รอเลยเดินแบบ หาจุดอย่างเดียว จุดไหนที่แบบต้องพิชิตอะไรเงี้ย อากาศดี อันนี้คือต่อคิวใช่ไหม
ต่อคิวถ่ายกับตอมา
เออ นี่ดู reference
เอาละ reference ผมมาแล้ว อ่ะฮะ
อันนี้ก็สวย
อ่า
ตรงสะพาน
อ่า ไปไปเดี๋ยวไปลุยกัน หันหน้ามาดิ โอเค เออได้รูปไปประมาณล้านกว่ารูป ล้านกว่ารูปลงทั้งปีก็ไม่หมด เยอะแยะไปหมด เสร็จจากอ่างเก็บน้ำแล้วครับผมเราจะไปคาเฟ่ไปกินข้าวกัน
ไม่ได้ไปคาเฟ่ไปร้านข้าว
อะไรอ <laughs> เป็น มื้อเช้าที่กินตอนเที่ยง ตอนเที่ยงครึ่ง โอเคครับผมเราไปกินข้าวกันเถอะ ดูบรรยากาศ อากาศดีปะ
มากเย็นล่ะแดดร้อนแต่เย็นน่ะงงมาก
อืม
หนาวเลยล่ะ
ตอนแรกออกมาจากโน่นคิดไว้ไงเปิดหน้าต่างเช็คตลอดนี่ข้างนอกเย็นแล้ววะไม่เย็น
ร้อนชิบหาย ตอนนี้คือหนาวเลยจ้ะ
<laughs> พอขึ้นเขาใหญ่แล้วเลยเฮ้ยมันเย็นจริงว่ะ เออก็ได้อยู่นะ มาพักกินข้าวกันที่ครัวแม่พลอยนะครับผม เรามากินมื้อเช้ากัน ไก่ย่างส้มตำแล้วกองทัพสาวๆที่แบตเตอรี่อ่อนเพลียกันหมดแล้ว
เย็น
โอเคครับเราขอเวลากินข้าวเติมพลังก่อนเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อ ไปเลยครับ อันนี้คือตรงข้ามร้านอาหาร ครัวแม่พลอย ก็จะมีขายของวินเทจแล้วก็จะเป็นที่กางเต็นท์
เป็นลานกลางเต็นท์ห้าสิบบาทมีห้องน้ำดีดี
เออมีห้องน้ำด้วย เราเดินดูของวินเทจกันดีกว่าเผื่อเราได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้าน
พี่ออสเอาไปขับเล่นนะ
ครับลูกค้าเลือกดูก่อนจ้า เข้ามาเลือกเลยครับรองเท้าไม่ต้องถอดนะครับย่ำเข้ามาเลยจ้ะเหยียบมาเลยจ้ะพี่ผ้าปูขายของอยู่แล้วครับ ผมตรงนี้ร้อยเดียวครับหนึ่งแถมหนึ่งเลยครับผ้าคลุมไหล่ตรงนี้ครับห้าสิบสี่แถมหนึ่งครับผม
อ๋อ
ร้านที่ผมปลูกข้างๆเนี่ยจ้ะพี่ ผ้าตรงนั้นเป็นผ้าขาวผ้าปากผ้าเป็นครับผ้าปูโต๊ะห้าสิบเหมือนกันครับสี่แถมหนึ่ง
สนใจแล้วคนหนึ่ง
เดินเข้ามาดูกันได้ครับ
<laughs>
แต่ผ้าคลุมไหล่พี่งานดีรับประกัน งานอิตาลีทุกผืนพี่ตีแบรนด์ทุกผืนเลย
ไอ้เตารีดโบราณ พัดลมด้วย
ซื้อตามที่ไม่ได้หรอพี่
เอ
เหลือเดียวเมื่อเช้าว่าจะเอาเตารีดไปดีกว่า เรือแลบลิ้นอะ
จิ้งจกปลอมอ่ะถุงตดอ่ะเหมืองเอาเปล่า เอาถุงตดไปเล่น
คลาสสิกจังเลยอ่ะ
โอ้ยกรอบรูปสวยๆทั้งนั้นเลย
อุ้ยดูนี่นั่งถ่ายรูปได้เลย
อะไรก็ได้ เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว สายมุ่งเลย ไป
ดูได้เลยค่ะตัวละร้อยสอง
เออเฮ้ยลอกดีนะ
เออเท่นะ
เฮ้ยลองใส่ดูดิ
เออไปเลย ไอ้ที่ขี่รถจริงนะ
เออแต่อีเวนต์ใหญ่เขาจะเอามาลงไง
ตอนกลางคืนน่าจะมีไฟ
ไปครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปต่อ อี แอล Cafe กัน ไปกินกาแฟให้ตาสว่างกันสักนิดนึงครับ ถึงแล้วครับ อี แอล Cafe
เข้าทางนี้ดิ นั่นมันคาปาร์คแล้วอะ
เอาเลย
มึงก็ไม่บอกมึงแต่แรกเลย
<laughs> เดินเลย เขินเลย ซื้อกาแฟกินดีกว่า ง่วงแล้ว
หรือจะกินกาแฟดีวะเธอ
เธออยากกินอะไร ครับก็อย่างที่บอกนะครับผมร้าน อี แอล Cafe ด้านหลังของร้านวิวร้านจะติดวิวเทือกเขาสวยมากเลยครับ หน้าร้านก็ทำโอเคเลยสวยเลย ส่วนน้ำก็อร่อยครับผม ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ที่พักของเราวันแรกวันนี้นะครับผม เราจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูชื่อว่า Ohlalaglamping โอเค พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ถึงแล้วครับ Ohlalaglamping นะครับผม วิวของเราก็สวยอยู่ครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังไปเช็คอินอยู่ มีแต่ผมคนเดียวที่อู้ โดมที่เราพักจะเป็นโดมนู้นครับ โดมคู่ ตรงนู้น คนไม่เยอะครับ เงียบมากเลย ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับการกินการแคมป์ของเรา เอ้ยโอ๊ตมีโต๊ะพูลด้วย แทงพูลเหรอ เฮ้ยบ้านก็สวยนะครับ บ้านก็สวยเว้ยโอ๊ต
ไหน
นั่นน่ะ
เออบ้านก็สวย สวยนะ
เออ
ร่มรื่นดีกว่า กลางคืนว่าน่าสวยเลยแหละเนี่ย
ใช่ บรรยากาศดี
อืม
เราต้องเดินลัดน้ำว่ะ
อ๋อนี่ไงดนตรีสดเนี่ย
เออว่ะ
เล่นตรงเนี้ย
เฮ้ย เราอยู่ตรงที่พักได้เลยนี่
เออนู่นไง
เออดนตรีสดอยู่นี่
แจ๋วเลย
นี่ครับจะเป็นโดมคู่ นะครับ เปิดห้องมา ชาดา นี่จะเห็นวิวประมาณนี้เลย ห้องที่เปิดแอร์ไปแล้วก็จะมีไฟครับ มีไฟ มีน้ำดื่ม มีกาแฟ มีถุงขยะให้
หัวเตียงมีปลั๊ก เออก็โอเคดีนะ ก็ไม่เคยนอนแบบนี้เหมือนกัน มีร่มให้ด้วย ขนของเข้าประจำการเรียบร้อยแล้วครับผม แต่ไงเดี๋ยวขออาบน้ำ พักงีบ แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวไงกิจกรรมตอนเย็นเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ขอพักสายตาแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมแต่ตอนเย็นเจอกัน และนี่ก็เป็นเวลาประมาณ อีกประมาณสิบนาทีหกโมงเย็นนะครับ บรรยากาศตอนเย็นของที่นี่ก็จะประมาณนี้ครับ สวยๆหน่อย พอ <coughs> พอได้ชาร์จแบตครับ เพราะว่า หลับ ได้ตื่นหนึ่ง ตื่นเล็กๆ ตื่นเล็กๆ เราจะพาไปเดินดูบรรยากาศภายใน Ohlalaglamping โอ้ย ตรงนี้มีรอบกองไฟด้วย สำหรับชาวแก๊งครับ สามารถมารอบกองไฟตรงนี้ได้ นั่งชิลกันได้สบายเลยอ่ะ เออ ดีอ่ะ นี่ครับ แต่ละเต็นท์ เริ่มกินกันแล้วนะครับ แต่ละกระโจมแต่ละโดมดิ อ่า โดมนี้พี่เขาก็กินกัน เขาก็เปิดไฟ โดมนู้นเขาก็พร้อมกันหมดแล้ว ใช่
เอาไปขอน้ำแข็งเข้ามาแล้วเหรอ หรือเนนเอามาวะ
น้ำแข็งเก่าไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ใช่ เนี่ยครับ ดนตรีสดจะอยู่ตรงนู้นนะครับ เราจะไปนั่งตรงนู้นก็ได้ หรือจะนั่งประจำโดมของเราก็ได้ ได้ยินเพลงเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวรอสมาชิกอีกสองคนที่เหลือไปอาบน้ำ เดี๋ยวเราจะมาลุย สำหรับมื้อเย็นกันคืนนี้
ไหนใส่ชุดอะไร
นี่ไง
เดี๋ยวเจอกู เจอกู รอแป๊บ
เออ
เกิดการไม่ยอมกันขึ้นครับผม สำหรับผู้หญิงในชุดกลางคืนคืนนี้ <laughs> มีศึกดวลครับ มีศึกดวล
ก็คือคอนเทนต์เยอะหนึ่ง
หนึ่งสองสาม แนนตาโตนิดนึงหนึ่ง
เออ ดีอยู่เด้อเออดีนะ
อันนี้ครับตอนนี้อาหารมาแล้วครับผม มื้อเย็นเราเริ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะสั่งข้าวสั่งอะไรกันเพิ่มแล้วก็นี่ครับสาวๆเขากำลังถ่ายรูปกัน โดยที่มีผู้เฒ่าสองคนนี้ <laughs> เป็นตาเป็นตากล้อง ใช่ <laughs> ปะ เอาลองเช็คก่อนลองเช็คก่อน
อ่ะเปิด เปิดไม่เป็น
แกะง่ายแกะแกะนี่ออกไง
ไปได้นะ ดี เออ ดีอยู่เด้อ
นี่จ่อจ่อขนาดนี้เลย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เทเทเท
ตอนนี้ก็คือแต่งตัวถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับ
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
อ้าวหลังจากเขาเปิดคลิปเสร็จแล้วครับ เราก็เปิดคลิปบ้างหลังจากเขาเปลี่ยนชุดสวยถ่ายกันเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทีนี้ก็เป็นเวลากินของเราแล้วครับผม ยังไงขอจัดการกับมื้อนี้ก่อน เดี๋ยวตอนเที่ยงเที่ยงคืนเดี๋ยวจุดพลุให้ดูกันอาจจะมีพลุให้ดูนะครับผม ไปเลย นอกจากเราจะมีมื้อเย็นแล้วครับเรายังมี
มันขน
การย่างมัชเมลโล่กันด้วย ดูจากท่าเดินแล้ว อากาศกี่องศา
เท่าไหร่วะยี่สิบสี่เอาวะ
ยี่สิบสี่แต่ทำไมมันแลดูหนาวกว่าวะ
ฟันออกวะเนี่ย
เฮ้ยเหยิน
เออ
นี่
จิ้มเลยวะเธอ
ใช่
เอาน้ำน้ำเอาใช่ไหมเอาน้ำ
เขาทำนะ ดีป่ะ ค่ะ ได้เปย์ใหม่
ไม่ได้คิดแล้วว่า
หรือจะไม่รีบใส่แครกเกอร์
ไอ้มันไม่ ดำปีเลย
เนี่ยถึงเนี่ย
เหมือนมาเล่นอ่ะ ไม่ได้มากินอ่ะ
เออเหลืออันนึงไงอันนึงมันลงไปไหมในนั้นแล้วเนี่ย
ใส่ไม่ลึกอ่ะ เต็มมือหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาแครกเกอร์มา
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
อืม
เราก็นึกว่าเอ๊ะปล่อยเราโดดเดี่ยวเดียวดายได้ยังไงนะคะ
ได้เหรอ
เอาพื้นที่ให้กับเพื่อนเรานะคะ
อ่า
อุ้ยแม่ร่วง
ถ้าไม่สะดวกเขียนใส่กระดาษมาก็ เขียนใส่ก้อนหินกว้างๆของเราเลย
อืมผมมาหมด เอาละครับผม ล้างหน้าล้างตาเตรียมตัวนอน และคลิปปีใหม่เขาดาว วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ อี พี แรก ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม และ อี พี สอง วันที่สอง เจอกันวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
อย่าลืมกดปักตะไคร้
ให้กดปักตะไคร้ให้ด้วยนะครับ <laughs>